บางคนก็เป็น ผู้เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ คือโดยอาชีพการงานก็เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่า ธรรมชาติที่เขาคุ้นเคยมันเป็นป่านะเป็นป่าแบบ ป่าเขตอบอุ่นหรือป่าเขตหนาว ซึ่งมันต่างจากป่าเขตร้อนมากนะ ป่าเขตร้อนอย่างบ้านเรานี่ต้นไม้มันรกไปหมดเลย นะ แล้วก็นานาชนิดมากแล้วแถมยังมีแมลงเยอะแยะ หลายคนนี่นะประมาณครึ่งชั่วโมงแรกก็รู้สึก ระแวงรู้สึก ระวังภัยนะ เพราะไม่คุ้นเคย นะ บางทีก็เจอ กิ้งกือนะกิ้งกือในป่าเนี่ยภูกลางก็ใหญ่นะเหมือนกับ ป่าสุกโตเนี่ย บางทีก็มีมดนะ มีผึ้งเนี่ย พวกนี้บางคนก็กลัวผึ้งนะเพราะเขาแพ้ นะ โดนผึ้งต่อยแล้วนี่อาจจะถึงตายได้ หลายคนที่แรกก็กลัว แต่มันก็ดีนะเพราะว่าการที่คนเราเนี่ยได้ไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยบ้างเนี่ย มันเป็นประโยชน์นะทำให้เราเห็นตัวเอง คนเราเนี่ยถ้าว่าเราอยู่กับ ที่ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ภาษาฝรั่งเรียกว่า comfort zone ถ้าเราอยู่แต่ในที่ที่คุ้นเคยเช่นบ้าน นะหรือว่าเราอยู่วัดเราก็อยู่แต่ในวัดเราไม่ค่อยกล้าจะออกไปไหนที่เราไม่คุ้นเคยโดยเฉพาะ ที่มันมีความไม่แน่นอน อันนี้เนี่ยมันก็ ทำให้เราไม่มีโอกาสที่ได้เห็น กิเลสของตัวได้ เวลาเราอยู่ในที่ที่คุ้นเคยที่สบายเนี่ยกิเลสมันก็กบดานนะ แต่พอมีอะไรมากระทบนะเพราะว่าความไม่คุ้นเคย กิเลสก็อาจจะโผล่ขึ้นมา กิเลสอาจจะเป็นความกลัว นะ เราก็ได้เห็นความกลัวของเรา แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อ อะไรเนี่ยที่ทำให้เรามีความกลัว บางทีความโลภนะความอยากก็เกิดขึ้น อันนี้ก็ มันก็เราได้ก็ทำให้เราได้เห็นเหมือนกันนะ บางอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรแล้วเราสบายแล้ว แต่พอไปที่ที่ลำบากเนี่ยโอ้มันก็จะอยากโน่นอยากนี่ อย่างคนที่ อย่าว่าแต่มาป่าเลยนะมาที่วัดเนี่ย ปฏิบัติใหม่ๆมันก็จะคิดโน่นคิดนี่ในเรื่องที่เป็น กามฉันทะนะ อยากกินโน่นอยากกินนี่ แต่ก่อนก็กินจนเป็นเรื่องธรรมดาเช่นน้ำอัดลมไอติม นะแต่พอมาอยู่ในที่แบบนี้เนี่ยมันก็คิดถึงมันก็โหยหา อันนี้ก็เป็นความโลภนะที่มันเกิดขึ้น นะในยามที่เราได้มาอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย แต่หลายคนเนี่ยนะเขาพอเขาไปอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็รู้สึกสงบขึ้นมาเลยนะ มันสงบขึ้นมาทันทีเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีอะไรมากระทบนะ โทรศัพท์ที่เคยดูหนังสือที่เคยอ่าน ผู้คนที่เคยพูดคุยกัน มันล้วนแล้วแต่ดึง ดึงจิตดึงใจออกไปนอกตัว แต่พอมาอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ยนะ มันไม่มีอะไรที่จะมาดึงความสนใจออกไป ก็ทำให้ได้เห็นตัวเอง หลายคนก็บอกว่าได้มาใคร่ครวญเกี่ยวกับตัวเองนะ มันก็ได้เห็นนะเห็นความรู้สึก เห็นความคิดบางอย่าง ซึ่งแต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยได้สงสัยหรือว่า คิดว่ามันเป็นปัญหาเท่าไหร่ อย่างมีคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ได้เห็นตัวเองนะว่า เวลาตัวเองไม่มีความสุขเนี่ย นะ มันรู้สึกอึดอัดกับตัวเองขึ้นมา ไม่ได้อึดอัดเพราะว่ามันมีทุกขเวทนานะแต่เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมเราไม่มีความสุขเหมือนเขา คือฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาถือว่าความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา ควรจะมี ถ้าไม่มีความสุขเนี่ยแสดงว่าผิดปกติแล้ว หลายคนเนี่ยเห็นคนอื่นเขามีความสุขเราไม่มีคนเห็นคนอื่นเขามีความสุขแต่เราไม่มีความสุขเนี่ย ก็รู้สึกสงสัยว่าเราผิดปกติหรือเปล่า แต่ว่า แล้วก็ไม่เคยสงสัยนะ ในเรื่องความคิดแบบนี้ว่าไอ้ความสุขเนี่ยเราต้องมีกันทุกคนนะ ไม่มีไม่ได้ถ้าไม่มีแปลว่าผิดปกตินะ แต่ บางคนก็มาใคร่ครวญว่าเอ๊ะ ไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะ ทำไมต้องไป อึดอัดไปเดือดเนื้อร้อนใจด้วย นะคนเรานะ มันก็มีทั้งยามขึ้นยามลงนะสุขและทุกข์เป็นของธรรมดา นะถ้าจะทุกข์บ้างมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไร นะไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดนะ ที่เรามีความทุกข์ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่เราไม่มีความสุขเหมือนคนอื่น อันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะ รู้สึกว่าเราต้องมีความสุขให้ได้ นะถ้าไม่มีแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วเรา หรือเวลา มาภาวนาเนี่ยนะ ต้องมีความสงบให้ได้นะถ้าไม่มีความสงบแสดงว่าเรามีปัญหาแล้ว จริงๆความไม่สงบนะถ้ามันเกิดขึ้นในใจก็ ถ้าเราไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจกับมันก็ไม่มีอะไรนะ ก็เห็นความไม่สงบเกิดขึ้นในใจ เวลาสงบ ก็รู้นะไม่ได้ ปลาบปลื้มอะไรไม่ได้เพลิดเพลินอะไรกับมัน คือพูดง่ายคือไม่ยินดีกับมัน เวลามันไม่สงบนะก็ไม่ได้ยินร้ายกับมัน นะก็รู้ว่ามันเป็นธรรมดา อันนี้ก็บางทีเราก็ลองมาคิดในแง่นี้บ้างนะเรื่องความสุขหรือความสุขหรือความทุกข์เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าเราต้องมีความสุขตลอดเวลา นะถึงเวลาที่เราไม่มีความสุขเรายอมรับได้พอเรายอมรับได้นี่ปุ๊บนี่นะ มันสงบไปเลยนะ ความเจ็บความป่วยก็เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยพอเจ็บป่วยนี่ก็โหยตีโพยตีพาย ทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉัน นะ หารู้ไหมว่าไอ้ที่ทำให้ทุกข์เนี่ยไม่ใช่ความเจ็บป่วย แต่คือการที่ไม่ยอมรับความเจ็บป่วย นะ แต่ทันทีทันใดที่จิตเนี่ยมันยอมรับความเจ็บป่วยได้นะ มันสงบเลย แม้ว่าจะยังมีทุกขเวทนาจากความเจ็บป่วยอยู่ หรือเวลาเรานั่งเนี่ยนั่งนานๆเนี่ยมันปวดเมื่อย นะ ลองสังเกตดูมันจะมี ความรู้สึกหนึ่งนะที่ไม่พอใจนะเป็นความยินร้าย ที่มีความปวดความเมื่อย ปวดเหลือเกินเมื่อยเหลือเกินนะมันมีอาการผลักไสในใจ นั่นคือการไม่ยอมรับ นะจะเรียกว่าโทสะก็ได้ แต่ทันทีที่เรายอมรับมันได้ มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยก็เป็นธรรมดาของมัน นะ พอเรายอมรับมันได้เนี่ย ใจมันสงบเลย ทั้งที่ ขาก็ยังปวดนะหรือยังเมื่อยอยู่ ไอ้การที่คนเราเนี่ยมีโอกาสมาปลีกวิเวกเนี่ยนะในป่าเนี่ยในที่ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย อันนี้มีประโยชน์นะ เพราะว่า มันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเรา นะ มันไม่ใช่แค่เห็น ความกลัวเห็นกิเลสอย่างเดียวนะ พอถึงจุดหนึ่งเรามันเห็นเลยนะว่าไอ้ความสุขความสงบเนี่ยนะ ที่จริงก็ไม่ต้องหาจากไหนหรอกนะมันอยู่ที่ใจเราอยู่แล้วนะ ความสงบพบได้ที่ใจเรา เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาจะเห็นเลย ทีแรกนึกคิดว่าคงจะอยู่ไม่ได้นะเนี่ย ไม่คุ้นเคยการอยู่ป่าแต่พอมาอยู่แล้ว เราอยู่ได้ฮะแล้วก็มันสงบด้วยนะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความสะดวกสบาย ยุงก็เยอะแมลงก็มากนะ แต่ว่า ใจมันสงบได้ เขาก็เริ่มเห็นนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แม้มีสิ่งมารบกวนนะ มีแดดที่ร้อนมีแมลง นะแต่ว่า อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในคือความสงบนะที่มันสามารถเกิดขึ้นได้พระพุทธองค์เนี่ยนะ ทรงส่งเสริมแนะนำนะให้พระเนี่ยนะไปหาความสงบนะไปหาความสงบในป่า และความสงบในป่าเนี่ยที่จะน้อมนำจิตใจ ทำให้นะ เห็น สัจธรรมนะ พระอรหันต์หลายท่านเนี่ยท่านไปในป่าแล้วเนี่ย โอ้ท่านมีความสุขมากเลย แต่ไม่ใช่ความสุขแบบ เพลิดเพลินยินดีนะมันเป็นความสุข ที่ทำให้เกิดกำลังใจในการที่จะบำเพ็ญภาวนา อย่างพระอรหันต์ท่านหนึ่งตอนนี้ท่านยังเป็นเสขบุคคลเนี่ยคือยังไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ยนะ ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย ท่านก็อุทานขึ้นมาในใจนะ แล้วก็ตอนหลังก็มีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะ ท่านอุทานขึ้นมาเป็นบทกวีนะ ก็มีคนแปลว่าเนี่ย ยามสายลมเย็นพลิ้วอ่อน กลิ่นอบอวนขจรไปทั่วทิศ นะฉันสงบจิตภาวนา มุ่งขจัดอวิชชาไปจากใจ นะ คือพอสงบแล้วเนี่ยนะไม่ใช่สงบเฉยๆนะ พอเจอธรรมชาติที่สวยงามแล้วเนี่ยไม่ใช่เพลิดเพลินยินดีอย่างเดียว อาศัยความงดงามเนี่ยของธรรมชาตินะ เช่นกลิ่นที่อบอวน ช่วยน้อมใจให้สงบนะและเพื่อจะได้เกิดความตั้งมั่นในการที่จะ ขจัดอวิชชาเนี่ยไปจากจิตใจ บางคนเนี่ยพอไปเห็นธรรมชาติที่สงบแล้วก็เคลิ้ม นะเหมือนกับถูกกล่อม แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นเนี่ยไม่ได้ทำอะไรต่ออย่างมากก็ถ่ายรูปนะ แต่ว่าถ้าเราเห็นความสงบ ได้สัมผัส นะกับความสงบเกิดความสุขขึ้นมา ก็ใช้ความสุขความสงบนั่นแหละนะเป็นเครื่องมือ ในการ พิจารณาธรรมอันที่เรียกว่าวิปัสสนา อันนี้ก็เป็นอานิสงส์นะของธรรมชาตินะที่มันมีมากกว่านะการเป็นที่ท่องเที่ยว มันเป็นอะไรที่มากกว่าการนะไป หาความสงบให้เพลิดเพลินใจนะ แต่ว่ามันสามารถจะเป็นที่เกื้อกูลต่อการ บำเพ็ญภาวนาจนกระทั่งเห็นสัจธรรมได้ จริงๆพอใจสงบแล้วเนี่ยนะ ไอ้ความเป็นแปลงธรรมชาติเนี่ย มันก็สอนธรรมนะ ให้เราได้ที่ธรรมชาติที่สอนธรรมตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เราไม่เห็น เพราะว่าว้าวุ่นฟุ้งซ่านนะแต่พอใจสงบ นะจิตว่างเนี่ยนะ ก็จะเห็นสัจธรรมนะที่ ธรรมชาติแสดงออกมา ไม่ใช่แค่ธรรมชาติภายนอกเท่านั้นนะ มันรวมถึงธรรมชาติภายในก็คือกายและใจนี่แหละ ไอ้ความจริงเนี่ยของกายและใจเนี่ยมันแสดงออกมาตลอดเวลา นะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ แต่ว่าเพราะใจเราไม่ว่างนะ ใจ มีอวิชชาบดบังเนี่ยมันก็เลยไม่เห็น ความจริงที่ธรรมชาติแสดงออกมาไม่ว่า จากกายและใจเนี่ย มันเข้าไม่ถึงนะ แต่พอเราบำเพ็ญภาวนาเนี่ยจนใจสงบ นะแล้วก็มีสตินะมี เรียกว่าตัวผู้รู้เนี่ยหรือตัวผู้เห็นเนี่ย นะมันเด่นชัดเนี่ย คราวนี้แหละนะ เวลามาดูกายดูใจมันก็เห็นนะความจริงของกายและใจได้ อย่างขั้นต่ำก็เห็นรูปเห็นนามนะ เห็นว่าโอ้ที่จริงแล้วนี่มันไม่มีเราเลยนะ ไอ้ที่เรียกว่าเราที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นภาพลวงนะ เนื้อแท้มันก็มีแค่สองอ่ะคือกายกับใจหรือรูปกับนาม อันนี้เรียกว่าเห็นรูปเห็นนามนะแล้วก็เห็นไปนะเห็นจนกระทั่งว่าโอ้ รูปและนามนี่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ อันนี้แหละมันเป็นสัจธรรมที่สามารถจะแสดงให้เราเห็นได้ นะเมื่อเรา หมั่นดูหมั่นพิจารณา ซึ่งการที่มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบสงัดเนี่ยมันก็ ช่วยได้มากทีเดียว แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะเพราะว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่นะ พระอรหันต์บางท่านนี่ท่านก็บรรลุธรรมเนี่ยเห็นแจ้งในสัจธรรมขณะที่เดินอยู่บนท้องถนนก็มี แล้วก็ไม่ใช่เห็นธรรมชาติด้วยนะบางทีก็เห็น ผู้หญิงกำลังร่ายรำนะ แต่งตัวสวยงามนะ ประดับประดาด้วยของ ด้วย ดอกไม้นะ แล้วก็ด้วยเพชรนิลจินดา ซึ่งชวนให้หลงไหลนะเกิดราคะแต่ว่าท่านพิจารณาเนี่ย นะกลับเห็นเลยนะว่าโอ้ อันนี้เป็นโทษของสังขารที่มันล่อให้มันลวงให้เราหลง ท่านพิจารณาไปก็โอ้เห็นเลยนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันแสดงออกมา บางท่านเดินผ่านบ้านผู้หญิง ผู้หญิงกำลังร้องเพลงเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิตความไม่แน่นอนของชีวิต ท่านฟังพิจารณาไปก็บรรลุธรรมนะ เป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะ เห็นธรรมเนี่ยนะมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกที่นะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงในแง่ของสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลแล้วเนี่ยธรรมชาตินะมันอำนวยประโยชน์ได้มากทีเดียวแม้กระทั่งผู้เจ้าเนี่ยก็ อาศัยธรรมชาตินี่แหละนะ สถานที่ที่ท่านเรียกว่าลมณีสถานเนี่ยเกื้อกูลทำให้ได้ตรัสรู้เนี่ยพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ คำนี้ก็เพื่อเท่านี้นะ